คุณพงศ์กวินจึงรุ่งเรืองกิจครับได้บอกว่าท่านสุริยะไม่เคยพูดเรื่องของการยกเลิกโครงการแลนด์บริดจ์ โดยโครงการแลนด์บริดจ์เนี่ยมีขนาดใหญ่ครับมีเงินลงทุนเนี่ยค่อนข้างสูงต้องร่วมทุนกับนักลงทุนชาวต่างชาติและก็ต้องมีกฎหมายเฉพาะครับแล้วก็ต้องตั้งหน่วยงานมาดูแลผลประโยชน์ให้กับประเทศด้วย โดยปัจจุบันเนี่ยโครงการแลนด์บริดจ์อยู่ในไทม์ไลน์ของการศึกษาความเหมาะสมการออกแบบเบื้องต้น การประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมและการวิเคราะห์รูปแบบโมเดลการพัฒนาการลงทุนครับโดยสำนักงานนโยบายและแผนขนส่งและจราจรสนข.ครับซึ่งจะเป็นการเสนอให้ครม.เนี่ยเห็นชอบหลักการในเดือนตุลาคม 2566 ครับ โดยจะมีการอนุมัติ EHIA ในปลายปี 2567 และเปิดประมูลในช่วงปี 68 ครับและขอยืนยันว่าทางรัฐบาลพรรคเพื่อไทยพร้อมผลักดันทุกนโยบายที่เป็นประโยชน์ต่อชาติและพี่น้องประชาชนให้เกิดขึ้นจริงอย่างแน่นอน